ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกและมหาสมุทรไม่เคยหยุดนิ่ง
ยิปปี้ podcast อยากให้ทุกๆวันของคุณมีรอยยิ้ม
คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องแผ่นเปลือกโลกกันค่ะ หลังการเย็นตัวลงของพื้นผิวโลกเมื่อ สี่พัน ล้านปีก่อน เกิดการยกตัวขึ้นของชั้นหินเหนือผิวน้ำ จนแผ่นดินผืนแรกถือกำเนิดขึ้นในอีก สองจุดห้า พันล้านปีต่อมา ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ภายใต้พื้นผิวโลกมีความเคลื่อนไหวและการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ก่อให้เกิดภูมิประเทศและทรัพยากรอันหลากหลาย รวมถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ จากการศึกษาหลักฐานทางธรณีวิทยา รวมถึงความพยายามในการจัดทำแผนที่โลกของนักวิทยาศาสตร์ในอดีต ส่งผลให้เกิดการลบล้างความเชื่อที่ว่า แผ่นดินไม่เคยเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะการนำเสนอทฤษฎีการลื่นไหลของทวีปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า โดยอัลเฟรด เวเกเนอร์ นักอุตุนิยมวิทยาชาวเยอรมัน ที่สังเกตเห็นถึงความสอดคล้องกันของรูปร่างชายฝั่งตะวันออกของทวีปอเมริกาใต้ และชายฝั่งตะวันตกของทวีปแอฟริกา ทำให้เกิดการตั้งสมมติฐานที่ว่า เมื่อราว สองร้อย ล้านปีก่อน โลกประกอบด้วยแผ่นดินผืนเดียวกัน ที่เรียกว่ามหาทวีปหรือพันเจีย ซึ่งถูกล้อมรอบด้วยมหาสมุทรขนาดใหญ่ และมหาทวีปนี้ประกอบด้วยดินแดนลอเรเซียทางตอนเหนือ และดินแดนกอนวานาทางตอนใต้ จนกระทั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเกิดการขยายตัว ทำให้แผ่นดินเคลื่อนที่และแยกตัวออกจากกัน จนกลายเป็นทวีปและมหาสมุทรดังที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ แนวคิดเรื่องแพนเจียได้รับการสนับสนุนจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มากมาย โดยเฉพาะการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของมีโซซอรัส ซึ่งสามารถพบได้เฉพาะในทวีปอเมริกาใต้ และทวีปแอฟริกา และไซโนกาทัส สัตว์เลื้อยคลานในยุคไทรแอสซิก ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศบราซิล และในทวีปแอฟริกาเท่านั้น รวมถึงการค้นพบร่องรอยธารน้ำแข็งโบราณ และการขุดพบแหล่งถ่านหิน และน้ำมันดิบในปัจจุบัน ที่แสดงให้เห็นว่าครั้งหนึ่งแผ่นดินทั้งหลายเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีป หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นต้นมา นักธรณีวิทยาได้ให้ข้อสรุปร่วมกันว่าแผ่นเปลือกโลกหรือแผ่นธรณีภาค มีการเคลื่อนที่ตลอดเวลาจากการขยายตัวของมหาสมุทร ส่งผลให้เกิดทฤษฎีธรณีแปรสัณฐาน ซึ่งกลายเป็นทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับที่สุดในการอธิบายถึงการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกในขณะนี้ ต่อไปเรามาดูการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกกันนะคะ การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกเกิดขึ้นจากการพาความร้อนของหินหนืดในชั้นเนื้อโลก เมื่อหินหนืดมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นจากความร้อนภายในแก่นโลก จะเกิดการขยายตัวและลอยขึ้นออกห่างจากจุดกำเนิดความร้อน แต่เมื่อหินหนืดมีอุณหภูมิลดลง ก็จะเกิดการจมตัวลงกลับไปรับความร้อนอีกครั้ง เกิดเป็นวัฏจักรที่ทำให้เปลือกโลกเคลื่อนที่ได้ หรือที่เรียกว่ากระบวนการธรณีแปรสันฐาน ในปัจจุบัน โลกของเราประกอบไปด้วยแผ่นเปลือกโลกทวีปขนาดใหญ่ เจ็ด แผ่นได้แก่ แผ่นยูเรเชีย แผ่นอเมริกาเหนือ แผ่นอเมริกาใต้ แผ่นอินเดียออสเตรเลีย แผ่นแอฟริกา แผ่นแอนตาร์กติก และแผ่นอาหรับ นอกจากนี้ยังมีแผ่นเปลือกโลกขนาดเล็กราว แปด แผ่นแทรกตัวอยู่ระหว่างแผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่ทั้งหลายด้วย ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่บนแผ่นเปลือกโลกยูเรเชียนะคะทุกคน ส่วนแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน เจ็ด แผ่น ได้แก่ แผ่นแปซิฟิก แผ่นทะเลฟิลิปปินส์ แผ่นนาสกา แผ่นสโกเชีย แผ่นฮวนเดฟูกา แผ่นโคโคส และแผ่นคาริเบียน ต่อไปเรามาพูดถึงลักษณะการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกของเรากันค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ลักษณะ คือ หนึ่ง การเคลื่อนที่แยกจากกัน เกิดขึ้นบริเวณรอยต่อของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งโดยส่วนมากจะเกิดขึ้นใต้มหาสมุทร การแยกตัวออกจากกันนี้ ส่งผลให้เกิดร่องลึกใต้ทะเล ที่ทำให้หินหนืดดันตัวขึ้นมาตามรอยแยกดังกล่าว ก่อนสัมผัสกับอุณหภูมิที่ชั้นเปลือกโลก และเย็นตัวลง จนกลายเป็นแนวสันเขา และแนวภูเขาไฟใต้มหาสมุทรในท้ายที่สุด แต่ถ้าหากการแยกตัวออกจากกันนี้ เกิดขึ้นบนพื้นทวีป จะก่อให้เกิดหุบเขาทรุด เช่น The Great Rift Valley ในทวีปแอฟริกา สอง การเคลื่อนที่ชนกัน
เกิดขึ้นได้ สาม กรณี ได้แก่
เมื่อแผ่นเปลือกโลกทวีปเคลื่อนที่ชนกับแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทร จากการที่แผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรมีความหนาแน่นมากกว่า ส่งผลให้เมื่อปะทะกัน แผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรจะมุดตัวลง ก่อให้เกิดร่องลึกใกล้ชายฝั่ง เช่นการชนกันของแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรนาสกา และแผ่นเปลือกโลกทวีปอเมริกาใต้ ก่อให้เกิดร่องลึกเปรูชิลีในอเมริกาใต้ นอกจากนี้ การมุดตัวลงของแผ่นเปลือกโลกลงไปถึงชั้นเนื้อโลก ยังก่อให้เกิดการหลอมละลายของเปลือกโลกที่มุดตัวลงอีกครั้ง ส่งผลให้หินหนืดดันตัวขึ้นมาตามรอยแยก จนกลายเป็นต้นกำเนิดของแนวภูเขาไฟอีกด้วย ส่วนการชนกันเองของแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทร ซึ่งแผ่นเปลือกโลกที่มีความหนาแน่นมากกว่า จะจมตัวลง โดยที่นักธรณีวิทยาจะเรียกบริเวณนี้ว่า เขตมุดตัวของเปลือกโลก ซึ่งการมุดตัวลงนี้ก่อให้เกิดร่องลึกใต้มหาสมุทร เช่นเดียวกันกับแนวภูเขาไฟ ที่ในภายหลังอาจจะยกตัวขึ้นมาเหนือผิวน้ำจนกลายมาเป็นหมู่เกาะรูปโค้งและเป็นเขตที่เกิดแผ่นดินไหวได้ง่าย และกรณีการชนกันเองของแผ่นเปลือกโลกทวีปจะก่อให้เกิดแนวเทือกเขา เช่นการชนกันระหว่างแผ่นเปลือกโลกอินเดียออสเตรเลียและแผ่นเปลือกโลกยูเรเชีย ซึ่งก่อให้เกิดการดันตัวขึ้นของชั้นหินบริเวณแผ่นเปลือกโลกยูเรเชียกลายเป็นเทือกเขาหิมาลัยและในปัจจุบันนี้การเคลื่อนที่เข้าหากันของแผ่นเปลือกโลกทั้งสองยังไม่ยุติส่งผลให้เทือกเขาหิมาลัยมีอัตราสูงขึ้นราว ห้า เซนติเมตรในทุก หนึ่งร้อย ปีอีกด้วย และการเคลื่อนที่แบบที่สามก็คือการเคลื่อนที่ผ่านกันหรือว่าสวนกัน เนื่องจากหินหนืดใต้เนื้อโลกมีอัตราการเคลื่อนที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ จึงส่งผลให้แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วและทิศทางที่ต่างกัน เมื่อแผ่นเปลือกโลกทั้งสองเคลื่อนที่ผ่านกัน จะทำให้เกิดรอยเลื่อนขนาดใหญ่ เช่น รอยเลื่อนแซนแอนเดรอัสในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นรอยเลื่อนที่มีความยาวกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ที่เกิดจากการเคลื่อนที่สวนกันของแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิก และแผ่นเปลือกโลกอเมริกาเหนือ การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกก่อให้เกิดภูมิประเทศที่หลากหลาย รวมถึงการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างชั้นหินและแผ่นเปลือกโลกอีกด้วย เช่น รอยคดโค้ง หรือรอยเลื่อนในชั้นหินที่โค้งงอขึ้นจนกลายเป็นภูเขา รวมทั้งการเกิดรอยเลื่อนจากความเค้นและความเครียดของการรับแรงอัดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งก่อให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและภัยธรรมชาติต่างๆ เช่น การเกิดแผ่นดินไหวและการระเบิดของภูเขาไฟนั่นเอง และนี่คือเรื่องราวของแผ่นเปลือกโลก จุดเริ่มต้นของการเกิดภูมิประเทศและทรัพยากรอันหลากหลาย รวมถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆในโลกของเราค่ะ ขอบคุณข้อมูลอ้างอิงดีๆจาก National Geographic และ Facebook Page Mid Earth แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ